สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับอีหล่าพาเลาะ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นบัวลอยไข่หวานเนาะจ้ะ บัวลอยก็สิมีหลากสีเนาะจ้ะ จะมีเป็นดอกอัญชัน เป็นสีชมพูเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวใบเตยเนาะจ้ะ ที่ขาดบ่ได้เลยจ้ะ คือไข่หวานเนาะค่ะ หรือว่าไข่ลวกนั่นเองเนาะจ้ะ เอา บ่รอช้าเนาะจ้ะ มาพร้อมๆ กันเนาะจ้ะ อันดับแรกหล่าก็จะปอกไข่ก่อนเนาะค่ะ กระเทาะไข่ บรึม เป็นไข่ลวกเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้องจ๋า มา บ่เว้าโดนหลายเนาะจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันคือเก่าเนาะจ้ะ บัวลอยไข่หวานเนาะจ้ะ คำใหญ่ๆ ไปเลยจ้ะ ใบที่สองค่ะ บึ้ม เข้ากันดีดีค่ะ ไข่เน้นๆ เลยจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ได้แอปเปิลน้อยเนาะจ้ะ มาสองหน่วยจ้ะ มา คำใหญ่ๆ นำกันเด้อจ้ะ มา คำใหญ่ๆ นำกันจ้ะ ยามเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ ได้กินของหวานนี่มีแฮงค่ะ ค่ะ ตอนนี้หล้ากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ หล้ากะสิขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้คือเก่าเนาะจ้ะ พบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ